ครับข่าวแรกวันนี้ฮะอุบัติเหตุบนท้องถนนครับไม่แปลกใจครับว่าทำไมฮะเขาถึงขับชนรถคันหน้าถอยชนรถคันหลังแล้วเขาอ้างบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุเพราะเขาเมาครับดูภาพที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุมตัวฮะ ตำรวจ5นายนะครับเห็นไหมฮะดักหน้าดักหลังแล้วก็ตามจับกุมตัวนะรถเก๋งสีขาวคันนี้ ตำรวจสายตรวจสภ.วังสะพุงนะครับนะจับได้ที่บริเวณ3แยกไฟแดงวังสะพุงนี่แหละที่จังหวัดเลย นะเพราะว่ารถเก๋งคันนี้ครับขับรถไปชนเข้ามาแล้วก็หนี สภาพรถด้านหน้าก็พังเสียหายนะครับนะคนขับชื่อว่านายวัชระอายุ69ปีเป็นอดีตนายแบงค์นี่เยินเลยครับเห็นไหมฮะสภาพโอ้โหเมาแอเลยครับพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ ชนรถคันหน้าก่อนข้างหน้าบี้ถอยไปชนคันหลังข้างหลังก็บุบแล้วก็หนี ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายก่อนนะครับนี่ฮะ221มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โอ้โหกี่ขวดแล้วครับเนี่ย เมาฮะ ในรถนะยังพบปืนลูกโม่.22อีกกระบอกหนึ่งด้วยโอ้โห เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวนะนายวัชระเนี่ยไปสอบปากคำที่โรงพักกันต่อเจ้าตัวอ้างแบบนี้ว่าผมนะเพิ่งจะกลับจากตีกอล์ฟ กำลังจะรีบกลับบ้านจนกระทั่งมาติดไฟแดงบนถนนมะลิวันนี่แหละในตัวเมืองเลย
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปชนรถคันหน้าแล้วถอยไปชนรถด้านหลังได้อย่างไร ก็คุณเมาอะครับ
อืม
221มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะเนาะ
โอ้
จากนั้นเขาบอกเขาก็ไม่รู้นะว่าชนแล้วเขาก็พยายามขับรถกลับบ้านแบบนี้จนกระทั่งเจ้าหน้าที่นะมาดักหน้าดักหลังโดนจับกุมตัวโดนควบคุมตัวเจ้าตัวยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีครับ ลองฟังกันดูฮะ
ทำไมถึงขับรถหลบหนีครับ
จะให้ก็รีบกลับมาบ้าน
อ๋อรีบกลับบ้านแล้วเราแล้วพี่
ก็ยอมรับผิดทุกอย่างนั่นแหละ
ครับครับครับ
เจ้าจะไปว่าจะได้ก็ไปว่ากันไป
อ๋อครับ
ค่อยยอมรับผิด
ครับครับโอเคครับโอเคครับ
คุณจะ ค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ว่ามา
ครับครับครับ
แค่นั้นแหละ
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าชนหรือไม่ชนใช่ไหมเรารีบกลับบ้านเฉยๆใช่ไหมครับ
ไม่รู้ ข้างหน้าข้างหลังชนสองคันเลยคุณ
ทำไมถึงขับรถหลบ
จะรีบกลับบ้าน
อ่
หนีครับ
นะฮะแต่ก็ยอมรับผิดทุกอย่างยอมชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
า ค่ะ
อ๋อรีบกลับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะครับขับรถโดยประมาท
ยอมรับผิดทุกอย่างนั่นแหละ
เมาแล้วขับ
ครับครับ
ส่วนเรื่องราวมีอาวุธปืน.22นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะส่งให้สภ.วังสะพุงนั้น
ครับโอเค
ดำเนินคดีพรบอาวุธปืนต่อไปครับ
จะ ค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ว่ามา
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม